บรรยากาศภายในวัด ภูถ้วยทองนะครับ บรรยากาศดูร่มรื่นมากเลยนะครับ เห็น ตาคนที่ดูแลแกเล่าให้ฟัง ว่า พระสังกัจจายน์ที่สร้างก็ สร้างแต่ละรูปนะครับ แต่รูปแบบก็จะคล้ายๆกัน สังเกตก็จะมีชื่อ บุคคลที่ร่วมทำบุญร่วมสร้างนะครับ พระสังกัจจายน์ก็หมายถึงความร่ำรวยความมั่งคั่ง แล้วแต่ความเชื่อนะครับ นี่ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าครั้งแรกที่ผมมาถึง ถือว่าดีบรรยากาศดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู องค์หลวงปู่องค์ใหญ่นะครับ ก็จะอยู่หน้าวัดเลย แต่เราขับรถขึ้นมา ด้านบนเลยข้างล่างเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนะครับ แต่พามาดู รูปองค์ปู่องค์ใหญ่ องค์ใหญ่กว่า ทุกๆรูปที่ ประดิษฐานที่วัดแห่งนี้นะครับ ดูเราเดินมาถึงข้างหน้าองค์ปู่แล้ว เนี่ยครับสวยงามมากๆเลย ถือแล้วว่าโชคดีนะครับที่เราได้เดินมา ถึงและสักการะองค์ปู่ ยังไงก็สามารถร่วมกันทำบุญได้นะครับ ที่วัดภูถ้วยทอง เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบ นั่นก็คือพระธาตุที่บรรจุองค์สารีริกธาตุ ที่ คุณตาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้คือบรรยากาศถนนทางขึ้น เนี่ยครับเห็นข้างล่างเห็นแวบๆไหมครับ เดี๋ยวเรา จะพาไปดูข้างล่าง นี่ครับบรรยากาศที่เราขับรถผ่านมา นี่ครับโดยรอบเลย ตอนเช้าอาจจะมีหมอกนะครับ แต่พอดีเราก็มาสายแล้ว 10 โมง ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ ถือว่าเวลากำลังถือว่าโอเคเลย บรรยากาศก็ร้อนๆเย็นๆ แต่ก็ถือว่าอากาศดีครับ อากาศดีที่ไม่มีฝน ไว้มาเที่ยวทำบุญกันนะครับ วัดภูถ้วยทอง ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม